ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MinimoClub สวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่อง MinimoClub จะมาสอนสร้างบ้านแนวมินิมอลสไตล์โมเดิร์นก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องทำการเคลียร์พื้นที่ หลังจากเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำแปลนกัน ซึ่งผมเนี่ยจะขึ้น insert เอาไว้เพื่อให้ดูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากบล็อกสีดำกันก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยบล็อกสีขาว แล้วก็บล็อกสีแดง สำหรับใครที่อยากสร้างบ้านง่ายๆ ก็แนะนำให้ทำแปลนตามผมเลยนะครับ หรือว่าใครที่ทำบ้านคล่องๆแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องทำตามผมก็ได้ สามารถข้ามไปดูในส่วนของโครงสร้างได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำแปลนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำโครงสร้างกันนะครับ วัสดุชิ้นแรกที่เราจะใช้ก็มีไม้โอ๊กสีดำ เกิดน้องๆคนไหนทำแปลนสีตามพี่ก็ทำตามได้เลยนะ ตอนแรกเริ่มต้นด้วยสีดำ 1 2 3 ขึ้นไป 3 อันนะครับ ต่อมาก็ขึ้นมา 1 2 3 วัสดุชิ้นต่อไปที่เราจะใช้ก็คือคอนกรีตสีขาวนะครับ เหมือนกันครับ ต่อขึ้นไป 1 2 3 นี่ครับแปลนสีแดงเลย 1 2 3แปลนต่อไป 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 แปลนสีฟ้ากับเหลืองเราจะกลับไปใช้โอ๊กดำกันนะครับ น้องๆ อันแรกครับ 1 2 3 ต่อมาครับ 1 2 3 แถวที่ 3 1 2 3 แถวที่ 4 นะครับ 1 2 3 แถวที่ 5 ครับ 1 2 3 แล้วตรงนี้นะครับแปลนสีชมพูกับส้มนะครับ เราจะใช้อิฐนะครับ 1 2 เป็นฐาน 2 อัน แล้วก็ต่อขึ้นไปครับ 1 2 3 ต่อขึ้นครับ 1 2 3 อย่างนี้ ต่อไปคือส่วนของหลังบ้านนะครับ จะเป็นแปลนสีเหลืองกับแดงเลย เราจะใช้ในส่วนของคอนกรีตสีขาวนะครับ ต่อขึ้นมา 1 2 3 แถวที่ 1 แถวที่ 2 ต่อขึ้นมาเหมือนเดิมครับ 1 2 3 แถวที่ 3 นะครับ ต่อขึ้นมาครับ 1 2 3 แถวที่ 4 ครับ ต่อขึ้นมาครับ 1 2 3 แถวที่ 5 ครับ 1 2 3 แล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อยาวไปถึงแถวสีเหลืองข้างหลังเลยนะครับ เราก็ต่อไปอีก 10 แถวเลยนะครับ ต่อไปครับ 1 2 3 2 3 1 2 3 1 2 3 มันมีทั้งหมดความยาวเนี่ยครับของบล็อกจะเป็น15บล็อกนะครับต่อไปนะครับเป็นสีฟ้าเหลืองเราจะใช้ไม้โอ๊กดำนะครับในการต่อขึ้นไป1 2 3ทั้งหมด5แถวครับ1 2 3แถวที่3ครับ1 2 3แถวที่4ครับ1 2 3แถวที่5ครับ1 2 3ส่วนสีขาวอันนี้เราก็จะใช้ไม้โอ๊กดำเหมือนเดิมครับต่อขึ้นมานะครับ1 2 3ข้างในครับ เหมือนเดิมครับโอ๊กดำครับ1 2 3 1 2 3ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวโครงสร้างแล้วก็มาถึงขั้นตอนการปูพื้นกันแล้วนะครับบล็อกที่เราจะใช้กันก็คือเป็นคอนกรีตนะครับคอนกรีตสีเทา เรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเจาะพื้นกันครับแล้วก็เอาบล็อกสีเทาเนี่ยใส่ลงไป ทำแบบนี้นะครับข้างในตัวบ้าน ใส่ไปครับ ภายนอกเราจะใช้บล็อกสีเทาเหมือนข้างในเลยนะครับคอนกรีตสีเทาเริ่มจากเสาต้นนี้นะครับก็คือไม้โอ๊กเนี่ยครับ1 2 3ปูไปเรื่อยๆครับ1 1 2 3เราจะปูถึงตรงนี้ครับตรงเสาไม้โอ๊กตรงนี้เหมือนเดิม เพื่อให้มัน balance กันนะครับน้องๆดูตามที่เลย ตรงนี้ หลังจากที่เราปูพื้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาต่อกันในส่วนของหลังคาซึ่งตัวบล็อกที่ผมจะใช้ตัวหลังคาก็คือ quartz slab เรามาเริ่มกันเลยเริ่มจากบล็อกสีขาวตรงนี้เลยครับนับไปครับ7อันก็คือ1 2 3 4 5 6 7ต่อครับ1 2 3 4 5 6 7ในส่วนของแถวนี้นะครับเราจะใช้สควอตทั้งหมด8อันนะครับนับไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8ที่เราใช้8อันเพราะว่าจะทำให้บ้านเนี่ยมีรูปทรงที่สวยขึ้นนะครับมีลูกเล่น1 2 3 4 5 6 7 8 แถวสุดท้ายนะครับ นี่จะพอดีกับอิฐตรงนี้เลยนะครับแถวสุดท้ายเราก็มาถึงขั้นตอนการตกแต่งแล้วนะครับขั้นแรกเดี๋ยวผมจะเอาตัวกระจกไปติดไว้ก่อนนะครับไปทำเป็นหน้าต่างตรงนี้ครับช่องนี้1 2 3ตรงนี้เว้นช่องว่างไว้ใส่ประตูครับ ช่องว่างนี้ใส่กระจกไปครับ ใส่ไปครับช่องว่างนี้ก็ใส่ไปครับ ในส่วนของประตูนะครับเดี๋ยวผมจะใช้โอ๊กดำในการตกแต่งข้างบนเพราะว่าประตูเนี่ยมี2ช่อง ต่อไปข้างในก็จะทำการใส่หีบไปครับ ใส่หีบไป ตรงนี้ก็วางเป็นโต๊ะคราฟครับ ตรงนี้แต่งข้างบนด้วย เดี๋ยวตรงนี้เราจะเจาะ หน้าต่างกันครับแล้วก็ใส่ตัวกระจกไปเดี๋ยวตรงนี้เราจะเจาะให้มันเป็นเตาผิงครับน้องๆแล้วเราก็จะวาง นี่เลย ส่วนตรงนี้เราก็จะวางเป็นไม้บันไดเพื่อให้ดูเหมือนแบบเป็นโซฟานะครับน้องๆ ผมรู้สึกว่าห้องมันมืดๆเดี๋ยวผมจะใส่แสงลงไปนะครับ จึ๊บ ปิดไปหีบ ปึ๊บเจาะลงไปครับใส่ตัวแสงลงไป ไอ้แร่นี้เราสามารถหาได้จากนรกนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ ตรงนี้เราจะทำการเจาะหน้าต่างครับเพราะว่ามืดไปแล้วก็ใส่กระจกไปครับ ภายใน ส่วนตรงนี้เราจะวางเตียงครับตรงนี้ ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันโล่งๆเดี๋ยวผมจะสร้างบ่อปลาสำหรับใครที่อยากได้ก็สร้างตามผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆอย่างนี้ครับ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตปรับพื้นที่แป๊บนึง ปึ๊บนี่ครับ ปรับไปครับ นี่ปรับ รู้สึกว่ากว้างไปเดี๋ยวจะทำให้มันเล็กลง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราปูพื้นครับ ปูพื้นไป ปูพื้น ใส่ไปชิบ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 เสร็จแล้วเราใส่น้ำครับ เราก็จะมี บ่อแล้วน้ำแบบนี้มันธรรมดาไปเดี๋ยวผมจะทำเป็นน้ำตกนะครับ ใครอยากทำอย่างผมก็ ทำตามผมได้เลย ใส่ บล็อกเล็กเสร็จแล้วก็เทน้ำลงไปครับ นี่เป็นไงล่ะเป็นน้ำตกแล้วบ่อปลาจะขาดปลาไปได้อย่างไรเรามาใส่ปลากันครับ ว้าวมันยังโล่งอยู่เดี๋ยวเราจะใส่สาหร่ายทะเลลงไป ให้มันเรืองแสง สวยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งสวนกัน เดี๋ยวผมจะเริ่มจากทางเดินนะครับ เราจะใช้บล็อก spruce slab นะครับ ในการแต่ง ให้มันมีมิติมากขึ้น อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะถากทางเดินให้สวยๆหน่อย ให้ดูมันเป็นแบบเหมือน เราเดินนะครับ แต่งนะครับ ชิบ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  และในส่วนของสวนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ oak laurel หรือว่าใครจะใช้ใบไม้อื่นก็ได้นะสำหรับคนที่จัดสวนยังไม่คล่องอ่ะ จัดตามผมได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆให้ดู ตัดให้ดูเป็นธรรมชาติไปครับ นี่ครับ ข้างหลัง ตรงนี้ดูโล่งๆก็จัดไปครับ เดี๋ยวเราจัดกันตรงนี้ครับ ชึบชึบ วางไป เดี๋ยววางตรงนี้หน่อย มันก็จะทำให้บ้านเรามีสวนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ บ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ไปแล้วครับ ฟิว